สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เจอกันในคลิปที่สองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ มัดรวมสามนอยนะครับ ก็จะมีนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ แนวทางเลขเด่นตาราง สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ผมให้สี่กับเก้านะครับพี่ๆสี่กับเก้าเนาะฮานอยพิเศษนะครับเจ็ดห้าสี่กับสี่เก้านะครับ ในรอบนี้ก็มาทั้งสองตัวเด่นเลยเนาะนะครับพี่ๆ ก็พี่ๆท่านใดที่จับสี่เนาะหรือว่า จับเก้านะครับ ก็เข้าไปเต็มๆเนาะนะครับ สี่เก้านะครับผมหรือว่าท่านใดที่เอาสี่ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเด้งบนเด้งล่างนะครับ แต่ตัวเจาะของเราไม่มาเนาะเราเน้นสี่ หกกับห้า สี่เอ้ยสี่ หกกับสี่ สองเข้ามาห้า สี่นะครับ ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับ รอบแรก ฮานอยปกตินะครับผลที่ออกสี่ หก แปดกับสี่ ห้านะครับ ในรอบนี้ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ ห้านะครับ มาตัวเดิมเนาะ นะครับผม ส่วนนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี นะครับเจ็ด แปด หนึ่งกับแปด ศูนย์นะครับ อันนี้หลุดไปนะครับพี่พี่ วี ไอ พี ไม่มาเนาะ นะครับ ส่วนแนวทางท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับ มาแค่สี่ เก้าเนาะ นะครับ ถ้าเกิดจับวินเลขตาราง มาแค่สี่ เก้า สี่ ห้าไม่มานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มาแค่คู่เดียวเนาะ นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม วันนี้เลขตารางนะครับ ผมให้ไปที่เลขหก เลขสาม เลขหนึ่ง เลขห้า เลขแปดนะครับ แล้วก็เลขเก้านะครับผม สายวิ่งสายรูด นะครับ สายวิ่งสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขแปด สายรูดผมให้ไปที่เลขหกนะครับสลับในโค้งสุดท้าย แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เก้า สามตัวนะครับหก แปด หนึ่ง แปด หก ห้านะครับผม อันนี้เลขตารางเนาะ หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ แล้วก็ แปด ห้า หก เก้านะครับ เลขตารางก็จะเป็นที่เลขแปดกับ เลขหกนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับพี่ๆก็ขอให้มาในทั้งสามนอยเลยเนาะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการรับชมติดตามแนวทางทุกๆแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ